นี้เราจะมาทดสอบ การเลี้ยว มาทดสอบการเลี้ยวของ ตัวหุ่นกัน โดยการเลี้ยวเป็นวงกลม เอานะ เฮ้ย ไฟมันแรงไฟมันแรง
ปัดโธ่
เฮ้ย โดน มันจะมาทดสอบเดินหน้า เดี๋ยวไม่มีรีโมทบังคับ มันต้องเอาสายไฟมาจี้เอา การให้ดีฮะสายไฟ มันจะไปทางไหนเนี่ย ตรง นั่นไงมันจะถอยหลัง กลับด้านกลับด้าน
โอ้ย
สายไฟติด
จิ้มมีจิ้มมี
สายไฟมันติด ไหนข้างหน้าไหนถอยหลังวะ
เสียบไว้อันนึงอีกอันจิ้มมี ไปสะกิดมันคงจะอยู่
ไปแล้ว
เออ
เฮ้ย ถอยหลังวะไอ้เหี้ยเอ้ย จะเดินหน้าเสือถอยหลัง ไอ้ มันเดินไม่ตรงหรือเปล่า ไปแล้ว เดินไม่ตรงเว้ยเป๋ ขึ้นบันไดใช่ไหม
โอ้ยตัวอะไรวะ
ขึ้นบันไดด้วย สต็อปก่อน ขึ้นบันได